เจริญพร คณะศรัทธาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบเนาะ วันนี้พระอาจารย์ก็จะได้มากล่าวพญาพระอาจารย์ก็จะได้บรรยายธรรมเกี่ยวกับพุทธทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนาะ ข้อที่ 6 เป็นการบรรยายเสริมจากสุภาษิตที่ได้กล่าวไว้แล้วเนาะพระอาจารย์ก็ได้กล่าวเป็นสุภาษิตสั้นๆไปแล้วลงในคลิปไปแล้วเนาะก็ขอให้คณะศรัทธาญาติธรรมช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดถูกใจกดคอมเมนต์ให้พระอาจารย์ด้วยก็แล้วกันเพื่อเป็นธรรมทานเนาะ วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาบรรยายธรรมเพิ่ม ในหัวข้อข้อที่ 6 เนาะ ก่อนจะบรรยายธรรมพระอาจารย์กับปกติตามปกติก็จะได้กล่าวพญาสุภาษิตให้คณะศรัทธาญาติธรรมเขาฟังสะก่อนเพื่อเป็นการรักษา จารีตหรือว่าวัฒนธรรมประเพณีอีสานหรือพญาภาษาอีสานเนาะให้คณะศรัทธาญาติธรรมเขาเอาไป คิดพิจารณาหรือว่าปรับใส่ในชีวิตประจำวันของเจ้าของให้มันเกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นให้มันเป็นดีขึ้นนะแล้วก็ช่วยกันรักษาพญาภาษาอีสานไว้พร้อม ถ้าผู้ใดมีภาษาพญาภาษาอีสานก็เขียนหรือว่าจดมาไม่พระอาจารย์ไม่เด้อเกี่ยวกับ ศาสนานี่แหละพระอาจารย์ก็จะได้เอามาบรรยายหรือว่าเอามาเก็บรวบรวมไว้เฮ็ดเป็นเล่มเป็นหนังสือเป็นอย่างไรเนาะก็ขอให้คณะศรัทธาจิตธรรมเฮา เข้ามาเบิ่งหลายๆกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดถูกใจออกไปเพื่อเป็นธรรมทานเนาะ พระอาจารย์ก็สิบรรยายพญาสุภาษิตภาษาอีสานสู่ฟังก่อนสิบรรยายธรรมเนาะ ศาสนานับมือสวยขั้นกระบวยนับมือซือบ่าวสาวพ่วมขี้ดื้อผ้ากันแล่นเที่ยวบ่า ทางวัดว่าบ่อยากไกลมันบ่มวนส่วนสนุกแล่นเข้าหาความทุกข์กับบ่เคยเพี้ยนหูบ่เคยดูบ่เคยใส่เอาหูฟังธรรมแม่นจัดเถือ พ่อปานเฮือลำน้อยพ่วมแล่นเข้าดอกแกงวน ยาสิมั่วเมาดนเดินทางอยู่กลางป่า ให้ถามผู้เปิ้นหูจูงแขนเข่าใส่ทาง ยาสิมั่วก้าวย่างหลงย่างกลางพงไพ่ ยาสิเดางมไปหากสิเสียเวลาเจ้า คนเฮานับมือเท่ากายกายาสลาแจ ออกจากเสือสิพ่อแข่ขั้นบ่หูหอมไป เปิ้นบอกทางให้จำไว้อย่าได้ลืมคำจ๋าเด็กน้อยบอกผู้สลากะอย่าทำเป็นไห้ ล่างเทือเด็กน้อยหูเห็นทางสิก้าวย่าง คือจังเสือกับสร้างยังบ่หูบอนป่า อย่าสิมีอคติฮ้อนถือว่าโตนั่นเกิดก่อน สิบอกทางให้หูพ่อให้เจ้าได้คอยไป เมืองพระธรรมข่อยนี่ก็ได้เดินทองพ่อสมควรพ่อได้เห็นกระบวนบอนทางสิเมื่อบ้าน ว่าจาขานพ่อให้หูผู้ฟังธรรมให้จำจือ อย่าถืออคติให้ให้ฟังใบบัดหาดีพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็เป็นพระญาสุภาษิตภาษาอีสานเนาะเอาไว้ให้คณะศรัทธาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบของเฮาซอยกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีรักษาพญาภาษาอีสานนั่นแหละเนาะ มื้อนี้พระอาจารย์ก็สิได้มาบรรยายธรรมเกี่ยวกับพุทธทำนายฝัน ข้อที่ 6 ของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนาะที่ ในพุทธกาลพุทธเจ้าได้พยากรณ์ไว้ว่าในอนาคตกาลความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่สิเกิดขึ้นสิเกิดช้าเกิดเร็วก็อยู่กับว่าคนเนาะสิมีคุณธรรมศีลธรรมบ่เนาะถ้าคุณธรรมศีลธรรมหายไป มันก็จะเกิดขึ้นบ่แม่นว่าเกิด แต่ประเทศไทยเด้ ทุกประเทศ ที่มีพระพุทธศาสนาเพิ่นว่าเพราะว่าหยังเพราะว่าพุทธทำนายฝันเด้ ต้องเบิ่งอีกดีว่าพุทธทำนายฝันก็คือ พุทธเจ้าหรือว่าพุทธศาสนามันสิเกิดขึ้นแบบนี้แหละในอนาคตกาลสิขึ้นช้าขึ้นเร็วเกิดช้าเกิดเร็วก็ขึ้นอยู่กับคุณธรรมศีลธรรมของคนในพุทธศาสนาอันนี้พระอาจารย์ก็บ่ได้ว่าไปว่าให้คนในพุทธศาสนา ถ้าขาดคุณธรรมศีลธรรมแล้วความฝันแต่ละข้อตั้งแต่ข้อ1ฮอดข้อที่16ก็สิค่อยๆเกิดขึ้นเกิดช้าเกิดเร็วก็ขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติของแต่ละบุคคลเนาะเพิ่นว่าเนาะ ความฝันข้อที่6เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่า ฝันเห็นโถถาดเจียงเป็นถาดทองคำ เหตุทั้งหมาดำหมาแดงแวะขึ้นไปนอนเล่น เทิงเราเป็นขี้เหี้ยนเวียนกันขึ้นไปนั่งปานว่าโตผู้เกี้ยงเวียนขึ้นไปนั่งนอนเพิ่นว่า ฝันข้อนี้องค์พุทโธตรัสว่าอาสนะแท่นแก้วที่มีเจ้านางคองให้พี่น้องมีตั้งแต่ความสุขอันตรายภัยถูกบ่มีมากไกล แต่มีคนโหดให้ใจบาปสิมาคล้อง มองแต่ทางหากินเบียดเบียนชาวบ้าน ไผหานสู่เถียงมันอยู่ลำบาก ตีนมันเหยียบปากไว้มือนั่นพันเสือดคอ ซาแล้วเพิ่นว่าเอาพระอาจารย์ก็เว้าสู่ฟังแล้ว เกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมืองคือเก่าก็สิเว้าอยู่ดอกแต่ว่าก็ถ้ามันไปกระทบผู้ใดก็ขออนุญาตเด้อพระอาจารย์บ่ได้เว้าให้ผู้ใดพระอาจารย์เว้าสู่ฟัง ตามความฝันที่เพิ่นเว้ามาแล้วพระอาจารย์ก็มาวิเคราะห์เบิ่งแล้วก็เอามาบรรยายเพิ่มเติมบรรยายเสริมเข้าไปด้วยแนวความคิดของพระอาจารย์กับหลักธรรมคำสอนมาบวกกันเข้าไปแล้วก็ตามที่ครูบาอาจารย์หรือว่าหลวงปู่ใหญ่เราได้อบรมสั่งสอนพระอาจารย์มานี่แหละเราอบรมสั่งสอนพระอาจารย์มานี่ก็7-8 ปีแล้ว ปู่ใหญ่อยู่ไสปู่ใหญ่ก็อยู่พุ่นละ วัดคำตะกาวัดป่าเสนานฤมิตรเนาะถ้าผู้ใดฮู้จักก็อาจสิฮู้จักถ้าผู้ใดบ่ฮู้จักก็คือบ่ฮู้จักมันบ่ง่ายๆเอาเป็นว่าถ้าเรารู้จักเราก็รู้จัก ถ้าบ่ฮู้จักเว้าจังได๋ก็บ่ฮู้จักคือเก่าเนาะ ความฝันข้อที่6เกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมืองการปกครอง เพราะว่าอาสนะแท่นแก้วมีเจ้านางครองอยู่แล้ว ให้พี่น้องมีตั้งแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์บ่มีมากไกล แต่มีคนโหดคนร้ายคนขี้บาป ใจบาปสิมาคล้อง มองแต่ทางหากินเบียดเบียนชาวบ้านคือเก่า ไผหารสู้เถียงมันอยู่ลำบาก ตีนมันเหยียบปากไปมือนั่นมันเชือดคออ้าวมีแต่ตายกับตายประชาชนแม่นบ่เบิ่งดีๆการเมืองการปกครองไผก็ว่าผู้ใดเก่งไผก็ว่าผู้ใดดีไผก็ว่าผู้ใดคัก ในพระพุทธศาสนาเพิ่นกล่าวว่าอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังเพิ่นว่าเนาะ การบ่คบคนพาลหนึ่ง การคบบัณฑิตหนึ่ง การบูชาหนึ่ง หรือว่าการตั้งตนไว้ที่ชอบนะการบูชาสิ่งที่ควรบูชา หนึ่งเป็นมงคลอันสูงสุด คน บ่ควรคบก็คืออเสวนา คนพาลบ่ควรเข้าไปใกล้ บ่ควรเข้าไปนั่งใกล้เลยคนพาลพาลหาไปหาแต่ความผิด หาแต่แนวเฮ็ดให้เฮาที่บ่เป็นประโยชน์นะเพิ่นว่า เฮาต้องเลือกคบคนที่เป็นบัณฑิตแล้วก็บูชาในพุทธศาสนาพระรัตนตรัยสามเนี่ยเพิ่นว่าบูชาคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งเหล่าที่เฮาควรบูชาแม่นบ่ บัดนี้พระอาจารย์สิกล่าวถึงคนบัณฑิต คนที่เป็นบัณฑิตในพุทธศาสนานี่บ่แม่นว่าเรียนจบสูงเด้ คู่ที่เป็นบัณฑิตคือ คนที่รู้จัก คุณธรรมศีลธรรม แล้วเอาไปประพฤติปฏิบัติให้มันเกิดประโยชน์ แล้วก็สิได้แนะนำอบรมสั่งสอนหรือว่าบอกแนะแนวทางแก่ คนผู้น้อย ให้ ตั้งตนอยู่ในคุณงามความดี นี่เรียกว่าบัณฑิต บ่แม่นว่าเรียนจบพุ่นน่ะรองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ แต่ว่าหาแต่ทางเบียดเบียนหาแต่ทางฉ้อโกง หาแต่แนวสิ่งบ่เป็นประโยชน์เข้ามา เอาประโยชน์แต่ผลของ เอาแต่ผลประโยชน์เจ้าของเป็นใหญ่นั่นล่ะสิ่งเหล่านั้นเขาเอิ้นว่า อเสวนาจะพาลานังบ่ควรคบคนพาลมาคนพาลถึงเจ้าสิเรียนจบสูงมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี แต่ว่าถ้าเจ้าขาดคุณธรรมศีลธรรม สิเอิ้นว่าบัณฑิตในพุทธศาสนาบ่ได้ อันนี้คือคุณงามอันนี้คือความจริง บัณฑิตคือผู้รู้และกับผู้แนะนำให้เฮาทำแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ต่อเจ้าของต่อส่วนรวม ตั้งตัวอยู่ในความบ่ประมาททุกเมื่อ ให้ท่านรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาอันนี้พระอาจารย์บ่ได้ไปเบียดเบียนใส่ผู้ใดอันนี้เว้าเรื่องความจริง ถึงแม้เฮาสิเรียนจบสูงแม่นบ่ถ้าเฮากระทำตัวบ่เหมาะสม มันก็บ่สมกับวุฒิภาวะที่เจ้าของได้มา บ่สมกับตำแหน่งหน้าที่ที่เจ้าของได้มา บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ช่างในโลกนี้นั่นล่ะทุกคนเลยล่ะบ่ว่าสิเป็นพระสงฆ์องค์พระเจ้า คือกัน เปรียบด้ามดังกันถ้าเฮาเป็นบัณฑิตคิดดีทำดี เว้าแต่สิ่งดีๆที่มันเป็นประโยชน์ให้คนฟังแล้วเจ้าของก็ต้องประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางให้เขาเห็นพร้อมนั่นล่ะเรียกว่าบัณฑิตเนาะ ความฝันข้อนี้มันก็สิบ่เกิดขึ้น ถ้าเฮา รู้จัก สถานะเจ้าของ ว่าง่ายๆฮู้จักเจ้าของอยู่ในสถานะใด เฮาเป็น ประชาชนคนธรรมดา เฮาก็อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ของประชาชนคนธรรมดา ทำประโยชน์ส่วนตนส่วนรวมในส่วนของเฮา ส่วนเป็นผู้บริหารในหมู่บ้าน ในตำบลในชุมชนต่างๆก็ทำงานตามหน้าที่ของเจ้าของด้วยคุณธรรมศีลธรรม บริหารด้วยความถูกต้อง ให้มันดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทำตามหน้าที่แต่ละบุคคลแต่ละหน่วยงานนั่นแหละบ่แม่นว่า หาแต่ทางกินหาแต่ทางโกงกัน ส่วนอำเภอส่วนจังหวัดส่วนประเทศคือกัน ถ้าทุกคนทำตามหน้าที่แล้วเป็นประชาชนที่ดีเป็นข้าราชการที่ดีเป็นนักกฎหมายที่ดีเป็นผู้ปกครองที่ดี เป็นผู้บริหารบ้านเมืองที่ดี สิ่งเหล่านี้ มันก็สิบ่เกิดขึ้นแต่เพราะว่ามันเกิดขึ้นก็เพราะว่าหยังเพราะว่าคนบาป คนขี้บาปที่มาคล้องให้เพิ่นว่า ฝันข้อนี้องค์พุทโธตรัสว่าอาสนะแท่นแก้วมีเจ้าผู้นางคล้องให้พี่น้องมีตั้งแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์บ่มีมาไกลแต่มีคนโหดร้ายใจบาปสิมาคล้อง มองแต่ทางหากินเบียดเบียนชาวบ้าน อภัยหารสู่ เถียงมันอยู่ลำบาก ตีนมันเหยียบปากไว้เมื่อมันเสือดคอเพิ่นว่า ทำแต่คุณงาม ทำแต่โทษมันคุณงาม ทำแต่สิ่งที่บ่เป็นประโยชน์ หาผลประโยชน์แต่เจ้าของ ผู้อื่นสิเป็นจั่งใดก็สร้างเพิ่นว่า เห็นแก่ตัว คนเหล่านี้เฮาบ่ควรคบ เมื่อเฮาเดี๋ยวนี้ได้ยินได้ฟังพระอาจารย์วัดป่าบ้านโกบเว้าว่า เฮาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านตัวนี้ เฮาเป็นกำนันตัวนี้ เฮาเป็นสอบต.เฮาเป็น นายกอบต.ผู้บริหารในชุมชนในตำบล เฮาควรทำสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์ ต่อเฮาต่อชุมชนของเฮา เฮาก็ควรทำบ่แม่นว่าจะถ้ากินแต่งบประมาณ ถ้ากินแต่เงินเดือน ถ้าเอาแต่งบประมาณมากินเล่นใช้เล่นมันก็บ่แม่น ในส่วนอำเภอคือกันเทศบาล อำเภอ จังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าสส ผู้ว่าทั้งหลาย นายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่า นายก ทุกหน่วยงาน ถ้าเฮาอยู่ในคุณธรรมศีลธรรม ทำคุณงามความดีตามหน้าที่ของเจ้าของที่ได้รับมา ฉันทคติ อิทธิบาทสี่ ฉันทคติทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมา แล้วเอาความเพียร วิริยะเข้าไป เฮ็ด แล้วก็เอา จิตใจ เข้าไปจดจ่อในการงานของเจ้าของเพื่อที่สิทำให้มันเกิดประโยชน์ แล้วก็ถ้ามันพลาดพลั้งมาแล้วก็ใส่วิมังสาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข หาแนวทางหาแนวคิดร่วมกันเพื่อที่สิปรับปรุง ให้มันดีขึ้นเจริญขึ้นบ่แม่นว่าสิมาว่าให้แต่กันเด้เฮาก็ต้องซอยกันแก้ไขบ่แม่นว่าบ่มีผู้ใดดอกสิบ่ทำผิดทำพลาดเฮาก็ต้องเบิ่งว่า การที่เข้ากระทำเนี่ยทำด้วยความจริงใจบ่เฮาแก้ไขด้วยความจริงใจบ่งบประมาณต่างๆหรือว่าเงินต่างๆที่เฮารับมาเฮาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ในส่วนรวมหลายบ่หรือว่าเฮาเอาเข้ากระเป๋าเจ้าของหลายโพดจังซี่นะ พยายามเบิ่งแล้วก็ซอยกันวิเคราะห์แล้วก็ซอยกันหาทางหาแนวทางที่สิแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อที่สิให้มันเจริญขึ้นนี่คืออิทธิบาทสี่ ที่ในหลักธรรมเพิ่นสอนมา แต่ว่าเฮาสิเอาไปใส่หรือบ่ไปใส่นั่นก็ขึ้นอยู่กับเฮา บ่เกี่ยวกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ผู้เว้าสู่ฟังผู้ถ่ายทอดออกไปให้ฟัง แล้วหมู่เจ้าสิเอาไปประพฤติปฏิบัติ ให้มันเกิดประโยชน์หรือบ่เกิดประโยชน์นั้นมันก็เป็นส่วนอีกของหมู่เจ้า เนาะ ความฝันข้อนี้มันก็สิเกิดซ่าขึ้น นะ ถ้าเฮาอยู่ในคุณงามความดี พระอาจารย์ก็บ่หนีไปไสดอก อยู่ในขอบเขตบุญกิริยาวัตถุสามคือเก่าทานศีลเจริญเมตตาภาวนา ถ้าคนมีสามข้อเนี่ย ซุมชน หรือว่าประเทศ พุทธศาสนาที่มีพุทธศาสนาสิมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสงบสุข ความทุกข์สิบ่มี เพิ่นก็เลยบอกว่าคุณธรรมศีลธรรมมันล่ะ ที่อยู่คู่พุทธศาสนาพุทธศาสนาก็สอนให้คนอยู่ในคุณธรรมศีลธรรมมาแล้ว บ่ได้อยู่แนวอื่น กายวาจาใจสามอย่างเท่านี้ล่ะให้เฮารักษาให้เฮาดูแล เฝ้าระวัง บ่ประมาท ตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งแต่เท้าจดหัว แล้วก็คิด ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ คิดชอบประกอบด้วยธรรมเพิ่นว่าคิดแต่สิ่งที่มันดีๆให้มันเกิดประโยชน์ส่วนรวม อันนี้เพิ่นก็บอกไว้พระอาจารย์ก็มาบอกต่อ เพื่อหยัง ย่านหมู่ที่เฮาลืม ย่านคณะสัตยาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกกที่เขามาฟังในพระอาจารย์วิดีโอนี่แหละ ใน YouTube พระอาจารย์ ก็อยากให้เป็นคนดี อยากให้เป็นคนที่เกิดมาแล้ว ประสบผลสำเร็จ คือการสะสมบุญนั่นแหละเพิ่นว่า เฮายังมองไปอยู่ว่าชีวิตของเฮานี่หมุนเวียนไป หมุนเวียนเปลี่ยนไปในวัฏสงสารนะ ในกามภพ รูปภพแล้วก็อรูปภพวนไปเวียนมานรกสวรรค์มนุษย์ นะวนไปเวียนมาอยู่เนี่ย เฮาพยายามสะสมบุญให้มันได้หลายที่สุดเพื่อสิออกจากวัฏสงสาร ในพุทธศาสนาเนาะพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นเกิดมา500ชาตินะ พี่น้องอย่าคิดว่ามันบ่มีเด้อภพชาติมีแท้ถ้าบ่มีพุทธศาสนาเพิ่นบ่สอนดอกนั่นบ่เกิดในภพนี้ไปเกิดอยู่ภพนั้นเกิดภพนี้เรื่อยๆถ้าทำคุณงามความดีก็สิไปสู่สุคติเทวโลกโลกสวรรค์ถ้าแต่ทำแต่บาปอกุศลก็สิไปตกสู่อบายภูมิหรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานหมุนเวียนอยู่นี่ เฮาก็คิดพิจารณาเบิ่งว่าเฮาเกิดมาแล้วอย่าลืมคุณงามความดีอย่าลืมสิ่งที่สิกระทำเพื่อมันประโยชน์แก่เจ้าของ มันมี สุภาษิตหนึ่งพระอาจารย์เคยกล่าวไว้อยู่ใน YouTube ก็กล่าวไปแล้วล่ะว่า เปรียบเหมือนเฮือแก้วเฮือทองรองรับแม่นบ่ล่ะ ดวงวิญญาณเฮาสิไปสู่สุคติก็ด้วยบุญกิริยาวัตถุสาม เปรียบเสมือนเฮือ ที่สิมาหับเอาเฮา ไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่าลืมนะพระอาจารย์เคยบอกสู่ฟังแล้วว่า สวรรค์ชั้นจาตูม50 ปีโลกมนุษย์ ซ้ำเขามือเดียว สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขยับขึ้นมา100 ปีโลกมนุษย์ของเฮา ซ้ำเขามือหนึ่ง ดาวดึงส์ย่ามากก็ขยับขึ้นไป200 ปี เมืองมนุษย์ซ้ำย่ามาก ตุสีตาขยับขึ้นไป300 ปีโลกมนุษย์ ซ้ำเขามือหนึ่ง เฮาก็คิดเบิ่งละมือหนึ่งเฮาซ้ำเขานั่งเบิ่งทีวีนั่งเบิ่งโทรทัศน์คือเฮานั่งนี่เป็นละครเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เขาเบิ่งแต่ละคนแต่ละคน เฮาก็ย้อนคิดเบิ่งว่าเจ้าของเกิดมาเนี่ย30 ปี40 ปี50 ปี เฮาทำคุณงามความดีอีหยังที่เป็นที่พึ่งให้เจ้าของบ่ บ่ต้องเอาไปพึ่งผู้อื่นดอกเป็นที่พึ่งให้เจ้าของไป ละเว้นจากบาปไป ขวนขวายได้บุญบ่ ละจากบาปแล้วขวนขวายในบุญกิริยาวัตถุสามบ่ มีหิริโอตตัปปะบ่มีความละอายใจใจมีความเกรงกลัวต่อบาปบ่ นี่ถ้าเป็นคนพุทธศาสนาอีหลีถ้าเขาจะได้หลักธรรมอีหลีแล้วเขาก็ต้องควรมีหิริคือความละอายใจใจ โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาปที่สิไปตกสู่อบายภูมิ ถ้าเฮามีหิริโอตตัปปะนี่แหละเพิ่นว่าธรรมข้อนี่แหละที่ให้เฮาเกิดเป็นเทวดาเพิ่นว่า ธรรมที่ให้เป็นเทวดาหรือว่าเทวธรรมอะไรนะหิริโอตตัปปะหิริคือความเกรงกลัวต่อบาป หิริคือความละอายใจใจ หิริคือความละอายใจใจ ละอายใจเจ้าของสิทำบ่ดี โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาปเมื่อทำบาปแล้วสิไปตกสู่อบายภูมินี่ถ้าเฮามีธรรมะข้อนี้ล่ะ ธรรมะคุ้มครองโลกสองอย่างธรรมเป็นโลกบาลคุ้มครองโลกสองอย่างหิริโอตตัปปะ ให้เฮาระลึกนึกถึงอยู่บ่เศร้า การเฮาสิคิดสิ่งใดทำสิ่งใด มันถูกมันควรบ่ บ่แม่นว่าเห็นแก่โตส่วนมากส่วนรวมเฮาอย่าลืม ความฝันข้อนี้คือกัน ฝันเห็นโถถาดเกี้ยงเป็นถาดทองคำ เรื่องหมาดำหมาแดงแวะขึ้นไปนอนเล่น พองเราเป็นชีเฮียนเวียนกันขึ้นไปนั่ง ปานว่าตู่ผู้เกี้ยงเวียนขึ้นไปนั่งนอน ฝันข้อนี้องค์พุทโธตรัสว่าอาสนะแท่นแก้วมีเจ้าผู้นางครอง ให้พี่น้องมีตั้งแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์บ่มีนอมาไกลแต่มีคนโหดร้ายใจบาปสิมาครองมองแต่ทางหากินเบียดเบียนชาวบ้าน ไผหันสู่เถียงมันอยู่ลำบากตีนมันเหยียบปากไว้ มือนั่นเป็นเสือดคอซะแล้ว เฮาก็มองเบิ่งว่า สมัยนี้ที่เฮาอยู่นี่ ในประเทศที่เฮาอยู่ เกิดไปความฝันข้อนี้แข่งแย่งชิงดีกันบ่ ฆ่ากันห้ำหั่นกันบ่ ยุควิสัญญีเพิ่นเนี่ย ยังบ่เกิดดอก แต่ว่ามันก็สิค่อยค่อยเป็นไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนเฮาทุศีลหลาย ทำคุณงามความดีน้อย เพิ่นว่า เฮ็ดชั่วหลาย เฮ็ดบาปน้อย เฮ็ดชั่วหลาย ทำดีน้อย เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นบอกว่าคนทำดีน่ะ ทำชั่วยาก คนทำชั่วก็ทำดียาก เมื่อเฮาระลึกนึกได้แล้วว่าเฮาเกิดมาเพื่ออิหยัง เฮาก็พยายามขวนขวายในการให้ทาน รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา เพื่อสะสมบุญ เก็บเสบียงบุญเจ้าของ เพื่อสิก้าวเข้าไปสู่คุณงามความดี สู่โลกุตตรธรรม หรือว่าสู่มรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลของเฮาล่ะ แต่ว่าสิชาติใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิใจสะสมได้หลายส่ำใดแต่ละปีแต่ละชาติ เพราะว่าคนเฮาเกิดมาอายุบ่เท่ากัน บางคนก็เกิดมาตายไว บางคนก็เกิดมาก็อายุจนแก่จนเฒ่า บางคนเกิดมาก็ได้บวชในพุทธศาสนา บางคนเกิดมาก็บ่ได้บวชในพุทธศาสนา ก็ให้เฮาพยายาม ถึงเฮาสิเป็นผู้หญิงผู้หญิง เฮาบ่ได้บวชในพุทธศาสนา แต่เฮาก็ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนา อยู่ในการให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาเนาะ ให้ทานเป็นนิจ รักษาศีลห้าอยู่เป็นนิจ รักษาศีลแปด ศีลอุโบสถตามกาลตามเวลา แล้วก็เจริญเมตตาภาวนาอยู่เป็นนิจ พระอาจารย์ก็ขอให้คณะสัตยาธรรม วัดป่าบ้านโกบของเฮานี่ล่ะ คิดดี ทำดี ด้วยกายวาจาใจ คิดด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนั่นล่ะ ขวนขวายเอาบุญกิริยาวัตถุสามเนาะ ให้เป็นบุญเป็นกุศลหลายๆ ที่สุดเนาะ เฮาได้เกิดมาแล้ว บ่รู้ว่าเฮาสิตายมื้อใดเนาะ เอาพระอาจารย์ก็ขอให้คณะศรัทธาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบของเฮา มีอายุมั่นขวัญยืน มีวรรณะผ่องใสที่สวยงาม มีความสุขกายสำบายใจ มีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็มีสติปัญญาขวนขวายในการให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา มากมาย มากด้วยเพื่อนพ้องบริวาร มากด้วยโภคทรัพย์ เงินไหลนองทองไหลมา เกิดชาติใดภพใดก็ให้เป็นเศรษฐี เกิดชาติใดภพใดก็ให้เป็นคนในพระพุทธศาสนา ได้ดูแลพระธรรมคำสอน ดูแลพุทธศาสนา จนกว่าเฮาสิเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลข้างหน้า พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ สาธุ